ครับสวัสดีพี่น้องครับผม พบกับผมอีกแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวสารคามนะครับพี่น้องโอ้หนาดำเนี่ย บ่าวสารคามครับผมอยู่อีสานปัตทินครับ วันนี้จะพามาเมือง ผักสวนครัวที่ บ่าวสารคามนะครับได้ปลูกไว้นะครับผม ครับผมแต่อย่ามังข้าวๆครับพี่น้อง นี่ครับบักทั่วครับพี่น้องครับผม เมืองครับงามบ่ครับบักทั่วครับผม เขียวขนาดเลยพี่น้อง เมืองครับขึ้นห้างย่างดีครับพี่น้องบักทั่วนะครับผม ครับผมมีบักทั่วนะครับ เสียเมืองบุครับโอ้ข้าวโพดพี่น้อง ข้าวโพดก็มี นะครับผม บ่าวสารคามจะพาเมืองอีก นะครับนี่นะครับ งามบ่พี่น้อง โอ้สุดยอดเลยนะครับหนาฮอนนี่ ครับผมหนาดำหนาแดงหมดแล้วครับพี่น้องครับ เมืองนะครับผม ไปใช้ผ้าเมืองที่เด็ดหมองนี้ครับที่เด็ด อยู่เกาหลีเขาจะว่า กิโลหนึ่ง28,000นะพี่น้อง700นะพี่น้อง นี่อย่าง700ไปที่นี่ครับบักอันนี้แหละครับผม พริกสีฟ้าเขาเนี่ยครับ อยู่เกาหลีนะครับ กิโล700พี่น้อง อันนี้เป็นกะเพราแดงนะครับ นะครับผม อันนี้ก็เป็นกะเพราแดงนะครับ นี่ครับกระเด็ดไปกินแล้วก็เนี่ยแหละครับแตกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่แหละครับผม นี่ครับ ผักสวนครัวพี่น้อง ผักสวนครัวผมเองครับพี่น้องครับผม ปลูกวังหนาห้อนเนี่ยนะครับมีโอกาสเฮ็ดกินได้ 3-4 เดือนนี่แหละครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับพี่น้องให้เมืองครับผม โอ้หอมครับ โอ้หอมหอมขนาดนี้พี่น้อง ไม่ง่ายตามประเทศ ได้กิน ก็ว่าอย่าง ได้กิน กินผักอีตูกินกะเพรา โอ้ยมีแห้งพี่น้องเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นโหระพานะพี่น้องเนาะปลูก เด็ดกินเรื่อยนะครับผมแตกขึ้นเรื่อยนะครับ ชั่วโมงนี้นี่เราสิ่งที่งามที่สุดก็คืออันนี้นะครับ นี่ครับปลานี่งามหมดมึงพริกกำลังขึ้นเลยครับพี่น้อง ครับผมนี่ก็มีมารีวิวผักสวนครัว นะครับพี่น้องครับ รีวิวผักสวนครัวให้พี่น้องเมืองนะครับผมนี่ครับ อ๋อชีวิตของคน แรงงานไทยต่างแดนก็เป็นสิ่งแหละพี่น้อง หน้าดำหมดแล้วพี่น้องบ่าวสารคามหมดนี่ นะครับผมบอกกับพี่น้องแบบดิบๆเลย นะครับบ่มีเอฟเฟกต์นะพี่น้องเนาะ นะครับผักสวนครัวของเขาครับโอ้ย ไอ้ที่ได้กินด้วยล่ะพี่น้อง บักทั่วบักทั่ว นะครับผมบักพริกในที่สุดก็มานะพี่น้องเนาะ ปีนี้ในที่สุดบักพริกก็มานะครับผมหลังจากที่ลองผิดลองถูกไป หลายปีนะพี่น้องเนาะ หลายรอบนะครับก็สิเกิดนะครับ นี่นะครับผม มารีวิวให้เมืองพี่น้องเนาะ ครับผม พี่น้องอยู่ทางไหนปลูกไว้นะครับ ก็ให้ลงมาเบิ่งครับผมพี่น้องว่ามีพืชผักอีหยัง ผู้ใดสิเอาพันธุ์น่ะมาเอาเด้อ นี่ บอกไอ้ผักอีตู่นะครับผม บักพริกนี่สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ปีหน้าอยู่นะครับผม ส่วนไอ้นี่ก็สิเป็น อันนี้ก็สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์แหน่คือกันนะครับ เป็นบักถั่ว บักถั่วห่าง บักถั่วห่างเขาเอิ้นเนาะ บ้านเขาเอิ้นบักถั่วห่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บักข้าวโพด บักข้าวโพดเกาหลีดอก บ่เป็นตารับประทานดอก ข้าวโพดเกาหลีนะครับผม อันนี้ก็เบี้ยนี่ อันนี้กำลังจะเกิดใหม่นะครับผม นี่หอมนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นโหระพาปลาปลายนะครับ ครับผม เดี๋ยวฝากไว้ส่ำนี้ครับ ได้พี่น้องกับป่าบักถั่วอันสวยงามของเขาเนี่ยแหละครับผม ดกอีหลีพี่น้องครับผม ครับผม คลิปนี้ก็มารีวิวแบบสั้นๆนะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามนะครับผม บ่าวสารคามไว้นำนะครับ เหมือนกำลังแรงใจให้บ่าวสารคามนะพี่น้องเนาะ ลาพี่น้องกับต้นบักพริกสุดที่รักของเขาเนี่ยนะครับผม ครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามช่องของบ่าวสารคามลุยอีสานพลัดถิ่นไว้นำนะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้ผมได้ลงคลิปเรื่อยๆนะครับผม จั่งใดก็พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่คนนะครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม